วันนี้กูประกาศสักดาให้พวกมึงได้ฟังกันทั่วหน้า พวกมึงจะได้รับรู้ว่าไม่มีใครเหนือกว่าเพราะว่ากูคนไทยเว้ยพวกกูนั้นไม่ใช่นักเลงแต่ไม่เคยยอมให้ใครข่มเหง พวกกูนั้นไม่เคยกลัวเกรงถ้าพวกมึงจะมาเบ่งเจอกู
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการทนายคู่ใจนะครับกับผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรครับ
ผมผู้ช่วยปีนัทสุขยังนะครับผม
เมื่อวานอะไร 2-0 เหรอ
2-0 ครับ ไทยแลนด์โดนครับ
อะไร
ญี่ปุ่น
ไทยแลนด์โดน
โดน
เตะคาบ้าน
ครับผมคาบ้านเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราต้องทิ้งขยะไว้ตรงสนามเชียร์บอลเนี่ยไม่เข้าใจเลย
ก็คือเขาแชร์กันในโซเชียลไง
อ้าวก่อนจะไปเข้าเนื้อหาประเด็นช่วงนี้ครับสนับสนุนรายการโดย Lost Cream สัญชาติไทยผิวหน้าตึงใสไร้ด่างดำเนียนกระชับยืดหยุ่นสนใจโทร 0892040727
สบู่ True Color สบู่ 2 สัมผัส ผสมผสานผลัดผิวและบำรุงในคราวเดียวกัน สนใจติดต่อ 0868891272 หรือจะปรึกษาปัญหากฎหมายได้ที่ 087-711-2224
ดูบอลอยู่ใช่ไหมเมื่อคืนผมอะหนีฝนหาโปเกมอน
ดู ครับผมรถติดมากเมื่อวานรถติดมากครับ
ไม่ได้สนใจเตะบอล น้ำมันท่วมไงน้ำมันท่วม
ก็คือว่าบอลจบไปแล้ว แต่ทีเนี้ยมันไม่จบ
อืม
มันไม่ใช่ว่ามีเหตุทะเลาะกันหรือว่าอะไรนะ
ตีกัน
ไม่ได้ตีอะไรเลย
อ๋อ
แต่ชาวเน็ตเขาประณามพฤติกรรมของแฟนบอลบางกลุ่ม
เออ อืม อืม
ที่คุณไปเชียร์บอลเขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยบอลไทยเนี่ยพัฒนาไปข้างหน้า แต่แฟนบอลก็ยังล้าหลังไม่พัฒนา
อืมเออ
คุณเชียร์เสร็จคุณก็ทิ้งขยะเรี่ยราด
เออ
เขาก็บอกว่านี่แหละแอทแทก นี่แหละคือความพ่ายแพ้ที่แท้จริง โอ้โหแอทแทกดังมากเมื่อวาน
โอ้โห
ครับผม
แค่ทิ้งขยะนี่เป็นความพ่ายแพ้เลยเหรอวะ
เป็นทิ้งขยะมันอับอาย
อาย
อับอายญี่ปุ่น
ก็อย่าถ่ายรูปให้ใครดูเด้
เขาก็เห็นกันอยู่ครับคุณทนายครับ เดินทางมาที่สนามราชมังเนี่ยโอ้โหเก้าอี้เนี่ยเชียร์เสร็จก็ไม่เก็บกันเนี่ยขยะเนี่ยทิ้งกันบานเลย
โอ้โหน่าสงสารเนาะ
ก็เผยแพร่กันไปทั่วประเทศชาวเน็ตก็ลุมจวกกันลุมพนามกัน
คือไทยกันเองด่ากันเอง
ด่ากันเอง
บอลแพ้เสร็จก็ด่ากันเอง
นี่แหละครับคนไทย
<laughs> แล้วทำไมขยะมันทิ้งไม่เป็นไม่ได้มีถังขยะหรอหรือืยังไง
ค อผมก็ไม่รู้ว่าทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเขาได้จัดเอาไว้หรือเปล่า คือส่วนใหญ่ที่ทิ้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นในสนามนะ มันเป็นบริเวณรอบนอกที่เขาจะมีจอใหญ่ยักษ์ไว้ให้
อืม อ๋อ
แฟนคลับที่มันไม่มีตั๋วเนี่ย ได้ไปเชียร์กัน
อืม
นั่งเชียร์กันข้างนอก
อืม
เป็นจอโปรเจคเตอร์ยักษ์เลย
แสดงว่าทางผู้จัดงานก็ต้องออกมาตอบคำถามด้วย
ครับ
ว่าได้มีการบริหารจัดการถังขยะหรือยัง ก่อนหน้าที่จะไปโทษตัวผู้เชียร์
ครับ
แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ
ครับ
ถ้าเมื่อวานนี้ทางกทมนะโดยเฉพาะเทศกิจนะ
ครับ
ขยันทำงานเนี่ยผมว่า
เป็นไงบ้างครับ
รายได้เข้ามหาศาลเลยนะเนี่ย
อ้าว รายได้มาจากไหนครับคุณทนายครับ
ก็เนี่ยแหละใครทิ้งก็เก็บมันชิ้นละ 2,000 เนี่ย
เหรอชิ้นละ 2,000 นี่คุณเอาอะไรมาบอกว่าโดนไปชิ้นละ 2,000 เนี่ย
ตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง 2535 มาตรา 32 นะครับห้ามมิให้ผู้ใดอนุหนึ่งทิ้งสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยลงบนที่สาธารณะ
ครับ อืม อืม
และในมาตรา 54 ครับผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท
คือมันมีกฎหมายดูแลอยู่เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง
ถูกต้องเพราะงั้นต่อไปถ้ามีการจัดแข่งกีฬาบอล
ครับ
ฟุตบอลไทยหรืออะไรอีก
อืม
ต้องเพิ่มกำลังเทศกิจเข้าไป
เพิ่มไปเลยใครทิ้งปุ๊บนี่จับไปปรับเลย
เอาเงินเข้าหลวงให้หมด
เอ๊ะแล้วเขาไม่รู้หรือไงว่ามันมีกฎหมายในการดูแลอยู่เกี่ยวกับเรื่องของความสะอาดเรียบร้อยในบ้านเมืองเนี่ย
เราไม่จริงจังเองเราต้องจริงจังสิอย่างวันนี้เราเห็นแล้วว่ามันมีภาพแบบนี้ออกมา
เออ ครับ
หน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบโดยตรงเนี่ยคือเทศกิจ
ครับผม
ทำไมไม่วางแผนในการจับกุม
อืมครับ
เนี่ยรายได้หลวงทั้งนั้นเลยเนี่ย
อา
รายได้หลวง
ทิ้งครั้งหนึ่งก็2,000 บาท
เก็บให้หมดเลยเอาทีนี้อยากดูว่าใครอยากทิ้งเก็บมัน 2,000 เลย
อื ม ครับ
มันไม่จ่ายก็ฟ้องศาลไปให้ศาลสั่งปรับ
อื ม โอ้ก็แรงไม่ใช่ย่อยเลยนะ
ก็เราไม่บังคับใช้กฎหมายไงคุณเปียนัทเนี่ยจริงๆแล้วนะถ้าเราบังคับใช้กฎหมายบ้านเมืองก็อยู่กันสงบเรียบร้อย
ครับ อืมมันมีกฎหมายในการดูแลควบคุมเราหมดอยู่แล้วแต่แค่เราไม่บังคับใช้
กฎหมายอาญาเนี่ยนะเป็นมาตรฐานขั้นต่ำของศีลธรรมทางสังคม
ครับ
ต่ำไปกว่านี้คุณโดนจับ
อืม
คือการทิ้งขยะนี่มันต่ำ <laughs> มันต่ำมาก
ครับก็รอดูกันต่อไปว่าจะจริงจังกับเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหน
ก็หวังว่าครั้งหน้านอกจากจะมีถังขยะให้แล้ว
ครับผม
ต้องมีเทศกิจด้วยในืการรอจับเลย
อ ม ปรับมันเลย
ปรับให้
ใครทิ้งเนี่ยจะได้ไม่เกิดภาพอย่างนี้เกิดขึ้นมาอีกเนี่ย
ผมว่าคุณปรับแล้วออกสื่อไปเรื่อยๆอ่ะคนจะเริ่มหวาดกลัว
อืม ครับผม
<laughs> เพราะว่า 2,000 มาซื้อตั๋วเข้าไปดูได้แล้ว
เออโอ้โฮแต่ตั๋วผีก็เต็มสนามเหมือนกันนะ
ตัวผี
เออ
นี่เรายังมีตัวผีอีกเหรอในสมัยนี้
มี เยอะเลยพวกนี้เขาบอกว่าเป็นเหลือบไหล ทางการกีฬา ทางสังคมเลยแหละ
ก็ต้องว่ากันไป
ครับผม
ทีนี้เราสำหรับวันนี้นะครับกดติดตามทนายคู่ใจได้ทางช่องไทยนอลทนายคู่ใจหรือทางแฟนเพจ Facebook กดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ
ครับผมหรือจะปรึกษาปัญหากฎหมายได้ที่ 087-7112224 ครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมและคุณเปียนัทต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Audio Jungle.